ครับ สวัสดีครับ ผมช่างสันเขื่อนป่าสักนะครับ อ่าเดี๋ยวชุดนี้จะเป็นงานยิงปืนยิงหนูนะครับ ผมเป็นผายิงหนูนะครับ ยิงหนูก็ได้ยิงปลาก็ได้นะครับ ความยาวของปืนนะครับ รวมท้ายจะอยู่แค่ เมตรสิบเซนหรือเมตรยี่สิบเซนประมาณนี้นะครับ แต่ละกระบอกมันจะความยาวไม่เท่ากันนะครับ ส่วนปีกก็จะกเออจะกว้างแค่สิบห้าเซนนะครับสำหรับยิงหนูแย่หน้าปากอ้อยนะครับ ผม จับจับมือเดียวไงก็ได้นะครับ หรือว่าจะพาดอย่างนี้ยิงก็ได้นะครับ จับสองมือก็ได้นะครับ ผมอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ แต่ถ้าจับมือเดียวก็ จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับถ้าจับสองมือก็ยังดีนะครับ ผมจับสองมือได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไกธรรมดาไม่มี safe นะครับสำหรับปืนยิงหนู ยิงปลาทั่วไปราคาหรือย่อมเยาวนะครับ ผม สั้นๆนะครับ เก็บในรถก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกัดร่องห้ามิลนะครับ ผม ยิงได้ลูกสี่มิลและห้ามิลนะครับ ไม่ยิงลูกไม้สิบมิลไม่ได้นะครับ ลูกไม้ยิงหนูยิงไม่ได้นะครับ ผม แล้วผมก็ไม่ได้ทำนะครับ มันไม่มีของนะครับ ผมไม่มีลูกดอกทำให้นะครับ ก็ผมก็จะทำเป็นลูก ห้ามิลนะครับ ผมเป็นลูกห้ามิล กับสี่มิลยิงปลาก็ได้ ยิงหนูก็ได้นะครับ อ่าสองสองขนาดนะครับ ผม ก็นะครับ จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ผม นะครับ อ่าประมาณนี้เลย จับกระชับมือนะครับ ยิง ความยาวแค่นี้เองนะครับ ผม นะครับ นะครับสั้นๆครับผมผมยืนผมสูงเมตรเจ็ดสิบสองนะครับ ปืนอยู่แค่นี้เองครับ ผมสั้นๆนะครับ เมตรหนึ่ง ผม เมตรกว่าๆนะครับ สั้นๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบสั้นๆ ยิงปลาใกล้ๆนะครับ ผมหรือว่ายิงหนู เวลาสั่นตอกนะครับ ผมเวลาสั่นตอก สั่นตอกมาใกล้ๆนะครับ หนูมาใกล้อย่างเงี้ยปืนสั้นๆเราสามารถยกขึ้นได้นะครับ ยก ยกได้หรือว่ายืดได้ใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ผมระยะประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ประมาณนี้นะครับแค่นี้เอง สมมุติว่าถ้าเป็นปืนยาว เป็นปืนยาวนะครับ เวลาหนูมาใกล้ๆรางมันจะติดพื้น มันไม่สามารถที่จะยิงได้เพราะบางทีเรายกสุดแขนแล้ว แต่ว่ารางถึงพื้นนะครับ อ่า อันนี้จะตอบโจทย์มาเรื่อง ของปืนยิงหนูที่ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะ ยิงได้ง่ายนะครับ อ่าสมมุหนูเข้ามาสั่นตอกเข้ามาใกล้ๆนะครับ ที่เข้ามาหาเท้าเรานะครับ ดูนะครับปืน อ่า อย่างนี้นะครับ ยังเข้ามาสุดนี้ก็คือว่าเรายังยกไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ถ้ายกสุดก็อย่างนี้ได้นะครับนี่ครับ อ่านะครับจ่อหัวยิงยังได้นะครับ ถ้าหนูไม่ตื่นนะครับผม อ่า อันนี้จะคือว่าใกล้ๆคือจะเสี่ยงได้หมดเลยนะครับ ทุกที่นะครับ สมมุติว่าเป็นป่ารกๆนะครับผมปืนนี้จะแหย่ดึงแหย่ดึงจะง่ายกว่าปืนยาวๆนะครับผม ถ้าปืนยาวๆนี่คือบางทีแหย่มาปั๊บ ติดข้างหลังมั่งอะไรบ้างนะครับอันนี้คือ มันจะเทอะทะหน่อยนะครับแต่ถ้าตัวนี้ก็ยิงหนูใกล้ๆโอเคนะครับยิงปลาก็ได้ระยะประมาณห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรประมาณนี้นะครับผม รับยางได้สองคู่นะครับผมใส่ยางสามารถใส่ยางได้สองคู่นะครับ อ่านะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ถ้ามีปลายทางถ้าเก็บถ้าสั่งจองเอ้ยสั่งส่งนะเป็นไปเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มมีหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นไกด์กล่องสแตนเลสนะครับผม ปีกอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะมีลูกให้สองลูกนะครับผมยางให้ หนึ่งคู่นะครับผมยางหนึ่งคู่แล้วก็จะมีท่อพร้อมสายให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ท่อท่อพร้อมสายให้อีกหนึ่งชุดนะครับผม โอเคครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับผม เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เป็นเบอร์โทรสามารถติดต่อผมได้ตลอดเนี่ยนะครับผม ก็บางทีผมถ้าผมทำงานผมก็จะ ถ้าผมได้ยิน หรือว่าผมว่างผมก็จะรับนะครับผมแต่บางทีโทรมาก็โทรหาผมไม่บ่อยนะครับบางทีผมอาจจะแบบว่ายุ่งอยู่แล้วไม่ค่อยได้รับเงี้ยก็มีนะครับเยอะนะครับ อ่านะครับก็รุ่นนี้ก็จะมีแค่ปีกสิบห้าเซนเท่านี้นะครับผมไม่มีปีกกว้างกว่านี้นะครับผมแต่มีแค่ปีกสิบห้าเซนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมทำมาให้มันกระทัดรัดในการยิงป่ายิงหนูยิงอะไรในป่ารกๆเลยนะครับไม่กว้างมากนะครับผม โอเคนะครับก็ฝากผลงานปืนยิงปลาช่างสันด้วยครับขอบคุณมากครับ